อนันดา Development หุ้นอสังหาริมทรัพย์แบรนด์ดังของเมืองไทย งบดุลแข็งแกร่งแค่ไหน กีตาร์จะเจาะลึกให้ฟังค่ะ SpaceBar Money Financial Deep Dive เทปนี้นะคะ ไปเจาะลึกงบดุลของอนันดา Development จำกัดมหาชน อสังหาริมทรัพย์แบรนด์ดังของเมืองไทย ดูงบก่อนแล้วค่อยไปดูนะคะ ว่างบดุลหรือว่าสุขภาพการเงินแข็งแรงแค่ไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ตัวเลขของงบกำไรขาดทุน ปีที่ผ่านมาอนันดามีข่าวดีค่ะ พลิกจากขาดทุนมาเป็นกำไร แล้วก็มียอดขายที่เติบโตถึง หกพันหกร้อยแปดสิบห้า ล้าน นี่คือรายได้รวมนะคะ ยอดขายเขาโตขึ้นมาประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของรายได้ก็โตขึ้นมามากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ยอดเติบโตขึ้น แล้วก็มาจากส่วนของการตัดขายส่วนที่เป็นธุรกิจที่เป็นเงินลงทุนด้วยนะคะ ก็เป็นรายได้พิเศษเข้ามา และลองมาดูกันนะคะ สุขภาพการเงินแข็งแรงแค่ไหนดูผ่านการประเมินสินทรัพย์ แล้วก็หนี้สิน สินทรัพย์รวม สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้าน หนี้สิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบแปด ล้าน สินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สิน อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี แต่ว่าหนี้สินก็ไม่น้อยนะคะ ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขของหนี้รวมทั้งหมด ซึ่งตัวเลขของสินทรัพย์หมุนเวียนที่มีอยู่เนี่ยก็เป็นตัวโชว์นะคะ ว่าระยะสั้นๆเขามีการทำโครงการแล้วก็ขายออกไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้ามาดูหนี้สินที่เป็นหนี้สินหมุนเวียนหนี้ระยะสั้นที่จะต้องจ่ายในช่วงปีนี้ก็ไม่น้อยเหมือนกันประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ด ล้าน หนี้ที่เป็นกำหนดชำระภายในหนึ่งปี อันนี้ก็จะต้องดอกจันไว้นะคะ แปลว่าเขาต้องใช้จ่ายเงินในช่วงของปีนี้ค่อนข้างเยอะก็คือประมาณ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ ล้าน ต้องดูว่าเขาสามารถรีไฟแนนซ์หนี้หรือว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้ได้หรือเปล่าลองมาดูส่วนที่เป็นตัวชี้วัดตัดสินนะคะ ว่าหนี้จะเป็นปัญหาไหมเมื่อเทียบกับทุนก็คือตัวเลขของ ดี อี ratio นะคะหนี้สิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบแปด ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ก็คำนวณออกมานะคะ ได้เป็นค่า ดี อี หรือว่าหนี้สินต่อทุนประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า เท่า อันที่จริงก็ถือว่าสูงสำหรับบริษัทอสังหานะคะ แต่ว่าคือถ้าเข้าไปดูส่วนที่เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นประมาณเกือบๆจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็เป็นส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทใหญ่ ก็แปลว่าฐานทุนเขาค่อนข้างมั่นคง ผู้ถือหุ้นใหญ่เขายังอยู่นะคะ เขายังไม่ทิ้งหุ้น ก็แปลว่าถ้ามีการจะต้องจ่ายหนี้ระยะสั้นนะคะ หรือว่ามีประเด็นเรื่องของการต้องชำระหนี้สภาพคล่อง ผู้ถือหุ้นก็ยังคงอยู่นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อดีของคนที่ติดตามงบของอนันดานะคะ ท้ายที่สุดที่ต้องตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสต็อกการปล่อยสินค้าด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีสินค้าที่เป็นสินค้าคงเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะคะ ก็ต้องดูว่าเศรษฐกิจแบบนี้อสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนโดอาคารสูงที่เพิ่งจะผ่านจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาจะขายได้ดีหรือเปล่า